นี่เด้อพี่น้องหม้อที่ที่ใส่นึ่งปลากับหม้อกระทะไฟฟ้าเฮานี่ล่ะบ่มีเตาแก๊สเตาถ่านเตาหยังเฮาก็ใช้หม้อไฟฟ้าหม้อนึ่งตัดก้นเรียบร้อย ไปซื้อนำมันร้านเพิ่นก็ถามเพิ่นบริการตัดก้นหม้อให้นำบ่พ่อค้าก็ใจดีใจดีตัดก้นให้ฟรีซื้อหม้อนึ่งซื้อหวดมาพร้อมซื้อหม้อนึ่งก็อย่าลืมซื้อหวดเด้อพี่น้องมันสิบ่มีแนวนึ่งเบิ่งอุปกรณ์ที่สินึ่งปลามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ กระทะไฟฟ้าหม้อนึ่งเอาน้ำใส่เรียบร้อย เอาหวดวางหม้อนึ่งเฮาก็เอาปลาใส่เอาสมุนไพรรองซะก่อนปลาใส่มีบักอือมีบักเขือเฮาก็เอาใส่นึ่งใส่กันได้เลยพี่น้องเนี่ยนี่แหละอุปกรณ์เจ๊ดวงเตรียมไว้ท่านึ่งปลาเป็นไดเข้าท่าบ่พี่น้องเจ๊ดวงเจ็บซึ่งถิ่มแล้วยังตั้งแต่นี้ล่ะหวดกับหม้อนึ่งนี่ล่ะสมบัติสิ้นสุดท้ายแล้วเด้อนี่เด้อไปเฮาพี่น้องจวดเอาปลามานึ่งบัดนี้นะพี่น้องนึ่งปลาเฮามื้อนี้แบบบ่มีเตาแก๊สแบบบ่มีไฟเตาแบบบ่มีเตาถ่านเฮาก็ใช้แบบนี้ได้นึ่งปลานิลแซ่บๆนำกันมื้อนี้ปลานิลตัวบักใหญ่พี่น้องใส่ในหวดมันก็เลยโตยุบลงปลานึ่งสมุนไพรใส่ผักอีตู่ใส่ใบมะกรูดตะไคร้หอมกรุบไปจวดเฮานี่แหละพี่น้องเขาก็เพิ่นอันโบราณเพิ่นพาว่าเนาะลวกผักนึ่งปลาลวกผักตำแจ่วกินกับข้าวร้อนร้อนแซ่บนัวพี่น้องกินอิ่มแล้วก็นอนเว้นบัดนี้เฮาอย่าไปคิดหยังกับชีวิตหลายเอาม่วนเอาจวดก็พอพี่น้องบักอือนี่ก็เอามาแต่กสิณพี่น้องนี่มันขนาดปลูกอยู่ในป่าอ้อยโอ้ยคักขนาดได้บักอือกสิณแซ่บหวานมันนัวอร่อยมากมื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้พาพี่น้องแซ่บนัวนำกันแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้ากดติดตามแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้เจ๊ดวงแหน่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า